นี่นะครับ
Ai, meu Deus, como é bom ser vida louca.
สวัสดีครับผมช่างขวัญอะไหล่ซิ่งนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่องว่างทุกวันเลสซิ่งของผมเองนะครับ ตัวนี้ ผมจะเอาอาการของ PCX นะครับที่แบบว่าอยู่ดีๆขี่ไปจอดดีๆแล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลย นะครับลูกค้าบอกว่าขี่ไปแล้วก็จอดไปซื้อของจอดกลับมาแล้วก็สตาร์ทไม่ติดกดกดไม่ติดเลยนะครับเนี่ยอาการก็จะกดประมาณนี้ เนี่ย ไฟทุกอย่างติดนะครับไฟทุกอย่างติด ไฟทุกอย่างติดนะครับ นะครับ เราก็ได้ทำการเช็คเรียบร้อยแล้วแหละ หาสาเหตุเรียบร้อยแล้ว ทีแรกเราก็นึกว่ามัดมัดไฟข้างล่างนะครับ เอ่อก่อนที่จะไปเช็คมัดไฟตัวข้างล่างนี่ชุดไฟข้างล่างนี่เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่า เราต้องเช็คตัวไหนก่อนนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็ ไม่ไม่หลงทางนะครับหนึ่งเราเช็คแบตเตอรี่ก่อนเลยนะครับแบตเตอรี่เราต้องรู้เลยเราต้องมั่นใจเลยว่าแบตเตอรี่เรามันแรงแล้วก็ไฟเต็มนะครับไฟไฟยังแรงๆอยู่นะ สองคือตรงนี้ครับเนี่ย ตัวนี้เป็นรีเลย์สตาร์ทกับรีเลย์ควบคุมการสตาร์ทนะครับประมาณนี้นะผมก็รู้ไม่ค่อย ผมก็ไม่ค่อยได้รู้อะไรตอนนี้ก็รู้แค่ว่ามันน่าจะเป็นเขาเรียกน่าจะเรียกตัวนี้แหละนะ รีเลย์สตาร์ทกับรีเลย์การควบคุมนี่แหละเออการควบคุมสตาร์ทเนี่ยรีเลย์ หรือเปล่านี่แหละไม่รู้ ตัวนี้เราต้องเช็คด้วยนะครับ เพราะว่า อาการมันก็จะเป็นแบบนี้ ไฟขึ้นทุกอย่าง นะครับ ไฟขึ้นทุกอย่างแต่เวลาเรากำเบรกสตาร์ท มันจะดังนะครับมันจะดังตรงนี้แต๊กแต๊กแต๊กเฉย นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ไม่ทำงานนะครับ ผมเจอมาสองคันสามคันแล้วก็เลย เดี๋ยวเจอคันนี้ก็เลยทำคลิปให้ดูอีกนะครับนอกเหนือจากอย่าเพิ่งไปแกะตรงนี้นะเรามาเช็คตรงนี้ก่อนมันจะได้ไม่แบบว่างงแล้วก็สับสนคือแบบว่าสมมติว่าเรายังไม่เก่งในการแกะตรงนี้เราไม่ใช่ช่างเราก็มาเช็คแค่ตัวนี้ก่อนนะครับเช็คแบตเตอรี่แล้วก็เช็คตัวนี้ครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูนะครับ มันก็จะแน่นๆหน่อยนะครับ เอ้ยออกยากแต่ว่า นี่ครับ สองอันนี้นะครับเอาออกเลยนะครับ นี่แต่ว่าเรามีแล้วครับนี่ เราก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ ปิดไฟเลยปิดสวิตช์ก่อนทุกครั้งนะครับค่อยค่อยมาแกะมาเสียบนะไม่ใช่ว่า อยากจะแกะก็แกะอยากจะเสียบก็เสียบ มันก็จะติดโค้ดดิ นะครับ ดูตัวเลขด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเอาตัวเลขลงไปข้างล่างไม่ได้นะ นี่ นะครับตัวนี้ เสียบเข้าระบบนะครับตัวนี้ของเก่านะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวนี้ของใหม่นะครับ เราเสียบเข้าแล้วเปิดสวิตช์ดิ นี่ครับ ติดครับ ติดเลยนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นอาการที่ว่าตัวนี้ตัวนี้เป็นกล่องควบคุมนะครับควบคุมการสตาร์ทนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวนี้เป็นเป็นรีเลย์สตาร์ทนะครับ รีเลย์การสตาร์ทนะครับ แต่ว่าให้ดีก็ส่วนมากมันจะพังตัวนี้นะ แต่ว่าให้ดีผมเปลี่ยนสองเลยดีกว่า นะครับเพื่อการเพื่ออายุการใช้งานมันจะได้พร้อมๆกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่อยากเปลี่ยนก็แล้วแต่นะครับลองเช็คดูว่าสองอันตัวนี้ตัวไหนมันพังมันไม่พังนะครับเดี๋ยวลองลองอีกครั้งหนึ่งเนาะ นี่ครับรวดเลยนะครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ก็ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับกดติดตามกับช่องเราไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปใหม่เดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับโอเคครับผมครับ